สวัสดีครับ ShortOnSite ในวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารแห่งหนึ่ง ที่ตอนนี้สร้างเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว และโครงการนี้ก็คือสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นการพัฒนาอาคารใหม่บนพื้นที่ด้านหลังอาคารทรงไทย ซึ่งเป็นส่วนสำนักงานใหญ่เดิม บนถนนพหลโยธินแถวย่านสะพานควายนั่นเองครับโครงการพัฒนาอาคารสำนักงานแห่งใหม่นี้ก็มีมูลค่าการลงทุนประมาณ สามพัน ล้านบาท โดยตัวอาคารมีความสูง สามสิบสอง ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ซึ่งในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาคารสำนักงานที่สูงโดดเด่นสะดุดตาในย่านสะพานควายเลยทีเดียวนะครับตัวอาคารใหม่แห่งนี้เขาก็ออกแบบเป็นทรงกระบอกรูปวงรี มียอดที่ตัดเฉียงเล็กน้อย โดยหันด้านหน้าอาคารออกสู่ถนนพหลโยธิน และมีอาคารส่วนฐานหรือว่าโพเดียมแบบอสมมาตร ยื่นออกจากอาคารหลักไปทางฝั่งซ้ายและขวาด้วยครับจุดเด่นของอาคารนี้ก็คือการใช้ผนังกระจกสีทองทั้งหมด ทำให้ดูมีความเรืองรองแวววาว แล้วก็มีการประดับด้วยลายเส้นตกแต่งสีชมพู ซึ่งเป็นสีประจำตราสัญลักษณ์ของธนาคารออมสิน ไล่ตามขอบตั้งแต่ชั้นล่างไปจนถึงยอดตึกเต็มความสูงอาคารเลยนะครับล่าสุดอาคารแห่งนี้ก็ได้ก่อสร้างจนเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว เริ่มมีการตกแต่งองค์ประกอบต่างๆ อย่างต้นไม้บนสวนลอยฟ้า แล้วก็มีการติดตั้งตราสัญลักษณ์ของธนาคารบนยอดอาคารไปแล้วหนึ่งฝั่งด้วยนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ในเร็วๆนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารเก่าแก่ที่ได้มีตึกออฟฟิศใหม่กับเขาสักที สำหรับธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับ ส่วนเรื่องการออกแบบใครจะมองว่าสวยหรือไม่สวยอย่างไร อันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีความโดดเด่นสะดุดตากว่าอาคารไหนๆในย่านนี้อย่างแน่นอนครับชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ